เออจกแตก
เออก็จะได้เล่น <laughs> ไปแล้ว
มา
วันนี้ skin เดิมๆ
วันนี้วันดีท้องฟ้าแจ่มใส เฮ้ย
หืม เฮ้ย
ทำไมรีบเตือนอย่าให้ล้มจัง
เราเจอแล้วหนึ่งคน ภารกิจวันนี้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม
สวัสดีครับ
หนึ่งคนจาก
อ้าวเครื่องนี้ล็อกอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
เก้าอี้ จรวด ชิวๆเลย
อย่างเซ็งเลย <chuckles> รอบที่แล้วมาก็ล็อกเครื่องนี้
เฮ้ยหมอโดนวะ
อ้าวหมอเอาแมงมุม
เมอร์คิสิ
แมงมุมขยุ้มหลังคา
แมงมุมลายตัวนั้น
เย้ ฉันเห็นมันสงสารเหลือทน
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อ้าวพี่เปิดผมก็ร้องตามแล้วไง
โอ้ยโอเคครับโอเค
คิดอะไร ใช่ไหมแมงมุมมันเพิ่งเดินผ่านตรงนี้ไปพี่หนีทำไมน้องเอง
อะไรก่อนก็แค่จะไปเช็คหมอเฉยๆโว้ย หมอมันไม่ได้ไล่หมอแล้วนะอ๋อไหลหรือยี่วะยุย
อะไรเนี่ยพี่โอ้โหอยากรู้จริงปะเนี่ย
ลิ้นเปียลิ้นเปีย โอ้แมงมุมตัวยังใหญ่
น่ารักนี่ไง อุ้ย
นี่ทันเวลา
โอ้โหส่งนกทันเวลา เฮ้ยพี่มาขโมยเครื่องที่ผมปั่นอยู่ได้ไงเนี่ยเกมผลงานชัด
ก็ไม่ขี้เกียจวิ่งอ่ะ กูขี้เกียจวิ่งเออ
ๆเออ ปั่นอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้
อ้าว โอ้ นกกลับมาแล้ว
อะให้เลย
แน่นอนนี่
<chuckles> แจ้ง99ด้วยนะ <chuckles>
<laughs> บ่งบอกว่าพี่เป็นคนปั่นน้อง <laughs>
ระวังมันสปีดวากอนใส่พี่นะ
มันคงจะมีใยรอบๆเก้าอี้แหละดูทรง
แล้วมีใยอะ
มันไม่ตีอ่ะ
เฮ้ย มันไม่ตีมันก็รอพี่ พี่ต้องกดเข้าไปหลอกมัน
โอ้
<chuckles> ทำไมเราเจ็บไปเท่านั้นแล้วอะ <chuckles>
โดนใหญ่
<chuckles> โดนใหญ่แล้วโดนใหญ่อะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเรียบร้อย
แม่งเอ้ย
ฉันต้องทำอะไร สักอย่างแล้ว เอ๊ะผมว่ามันแปลกๆนะ
มันเอาใยออกยังไงวะ แม่งเอ๋ย ตอนฟอนต์ตัวหนังสือเกมนี้มองไม่เห็น เฮ้ยขี่มาช่วยหน่อยเพื่อน
นักแต่งเพลงไปแล้วโอ้โหผมเอาเครื่องนั้นเสร็จไงเมื่อกี้
มาช่วยหน่อยเพื่อน
กำลังไปนี่ไง
ช่วยหน่อยเพื่อน
นักแต่งเพลงเขาก็ไปอยู่พี่
ช่วยหน่อย
อุ้ยน่ะเอ้าเราไม่ช่วย <laughs>
เออสภาพเดียวกันเลยเออสภาพเดียวกันเลยไปละ
เอ้า <laughs> สวยสวยสวย ไปไป ที่หลังหลังหลังตรงที่พี่ยืนทางนั้นอะ วิ่งกลับมาผมอยู่ตรงนั้น
ประเด็นคือพี่จะรอดหรือเปล่านั่นเป็นอีกเรื่องที่น่าฉงนใจ
รอดอยู่แล้ว
เล่นยากว่ะ โห
พี่ต้องรอดว่ะจังหวะเนี้ยเออ
พี่จะพยายามนะ
60แล้วพี่
ไม่รอดว่ะทางตัน ลาก่อน <laughs> แม่งมันตรงนี้มันเป็นบุกตันเหรอวะเนี่ยเฮ้ย ใครมันจะไปรู้ คีอย่างนั้นก็ขอเสมอนะเพื่อน
เดี๋ยวผมไปช่วย
ไม่ มันหมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป
เฮ้ยหมดเวลาแล้วเธอคง ต้องไป ดกเลยละกัน
รีบไปนั่งดูเลย เดี๋ยวไปเอาใจช่วย
ชิวจัด
เฮ้ยมันอยู่กับนัก
ตุ๊ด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 
เอ้ย มันไม่เห็นนักแต่งเพลงว่ะ เห็น
ตุ๊
นักแต่งเพลงมึงอย่าก้ม เออนักแต่งเพลง เออ
ตุ๊ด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  ไง
ทำไมมันชิวจังเลยวะเออนั่นแหละนักแต่งเพลง
<laughs>
มาเลยนักแต่งเพลง
เนี่ยเราไม่ได้พกตาแดงเหรอ
ตามันแดงแต่ว่ามันพ่นใหญ่มันเลยลดแค่ครึ่ง
โอ้มันตาแดงแค่สองตาเปล่าแมงมุมมันมีแปดตาอะไรเงี้ย
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย เฮ้ยเออแหละ
มันก็เลยตีเหมือนไม่ล้ม
อุ้ยนักแต่งเพลงโคตรจุกทำไมไม่ให้นักแต่งเพลงมันจุกตั้งแต่แรกวะ
บอกเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยคีมึงทิ้งนักแต่งเพลง
เอาเผื่อเพื่อนลงท่อหาท่อเจอผม
เฮ้ยนักแต่งเพลงรอดวะมึงมันรอด
เออดีละสวยงามโอ้
เหี้ยโคตรตึง รอดได้ไงวะงงอยู่
สวยงาม